กลับมาอยู่กับนารีบิวตี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ต้องแปลกใจค่ะว่าน้องนุ้ยหายไปไหน เพราะว่าเราแอบส่งน้องนุ้ยไปแล้วนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่เอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรมาฝากจะเป็นยังไงตามน้องนุ้ยไปเลยค่ะ
อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้ค่ะนี่เป็นตัวแทนของสาวๆ ชาวนารีบิวตี้นะคะ มาถึงสำนักงานใหญ่หมอเสงแห่งนี้แล้วค่ะ เพื่อที่จะมารู้นะคะประวัติความเป็นมานะคะตำนานนะคะของหมอเสงสมุนไพรไทยที่ช่วยให้เราสวยนะคะ รวมถึงคุณผู้ชายนะคะ ก็ช่วยให้เป็นหนุ่มเต็มตัวนั่นเองและตอนนี้นุ้ยได้รับเกียรติจากหมอเสงค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหคุณหมอคะสำนักงานใหญ่นี่ใหญ่มากจริงๆนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สมชื่อเลยทีเดียวค่ะ
ครับ สมาชิกเราเยอะครับ
สมาชิกเยอะ
อ่าเป็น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 ล้านล้านรหัส
โอ้โห
ครับ
เอาล่ะก่อนอื่นเลยค่ะ นุ้ยขอย้อนตำนานค่ะ อยากจะทราบความเป็นมาค่ะ หมอเสงเองเนี่ยนะคะ
ครับ
ตั้งแต่เด็ก เติบโตมาเนี่ยนะคะทำไมถึงเลือกอาชีพจะมาเป็นเอ่อหมอแผน
ครับ
แพทย์ทางเลือกนะคะ เป็นสมุนไพรอะคะ
เอาอย่างนี้สมัยก่อนนี่
ค่ะ
มันยังไม่มียาฝรั่งอ่ะรุ่นผมเกิดนะเพราะผมอายุเจ็ดสิบสี่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
เข้าใจไหม
ไม่จริงค่ะ
อ่าเจ็ดสิบสี่แล้วแต่ที่สมัยก่อนเนี่ยพ่อมาจากเมืองจีน
ค่ะ
ก็เป็นปีวิชาหมอจีนมาจากเมืองไทยเนี่ย
อืม
จากเมืองจีนสู่เมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยคุณพ่อเลยเปิดร้านขายยารักษาคนด้วย
อ๋อจากคุณพ่อ
ครับ
ความรู้จากคุณพ่อค่ะ
เพราะคนสมัยก่อนต้องอาศัยสมุนไพรไม่ยาไทยก็ยาจีน
ค่ะ ค่ะ
เพราะจากนั้นก็มีการเปิดร้านขายขายยาเป็นแบบสมุนไพรทั้งจีนทั้งไทยแต่ว่าเนื่องจากว่าเราอยู่ก็ยาเนี่ย
ค่ะ อืม
คุณพ่อเป็นหมอเนี่ยก็เลยถ่ายทอด
ค่ะ
เ, เรื่องการปรุงยา
ค่ะ
เรื่องการรักษาโรค
ค่ะ
เรื่องการเรียนรู้ถึงฤทธิ์สมุนไพรต่างๆวิธีปรุงยาเป็นขนาดเพื่อรักษาโรค
อ๋อ
นี่เป็นอย่างนี้มันจึงจะอาชีพนี้ติดตัวมาตลอด
ค่ะ
ครับ
พอติดตัวมาปุ๊บแล้วไปยังไงมายังไงคะหมอเสงถึงบอกว่าเอาล่ะ เราจะต้องทำให้แพร่หลายนิดนึงแล้วนะคะ
มันอย่างนี้พอเรารักษาคนนานๆเนี่ยนะคนก็เยอะขึ้น
ค่ะ
เราประสบความชำนาญ เรารู้ว่าเวลาเรารักษาใครเนี่ยโรคอย่างเงี้ยใช้ยาอะไรหาย
อืม
คือจริงๆหมอจะเก่งไม่เก่งเนี่ยนะเราเรียนมาเนี่ยความรู้เท่ากัน
ค่ะ
แต่ประสบการณ์ที่เราเก็บมาได้เนี่ยคือการรักษาคน
ค่ะ
ก็เหมือนคนทำอาหารน่ะ
ค่ะ
เราเรียนมาปุ๊บไม่ใช่ทำอร่อยหรอก
อืม
ต้องทำเรื่อยๆประสบการณ์เป็นทำให้อร่อย
ค่ะ
เพราะการเป็นหมอเหมือนกันเราจะเก่งก็ต่อเมื่อเมื่อเรารักษาคนมาหลายสิบปีตีหลายสิบปีเนี่ยเรามองเห็นว่า ปัจจุบันเนี่ยคนเป็นหมอสมุนไพรเนี่ยหมดไปละ
อืม
คนเก่งๆจริงเรียนรู้จริงหมดไปละเหลือ
ใช่ค่ะ
เอ่อเราเราเลยคิดวิธีว่าไงเราเอายาที่เราเคยรักษาใครดีๆตำรับที่รักษาใครดีๆได้ผลแน่นอนเนี่ยเอามาปรุงทำเป็นขาย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดว่าเราจะเป็นตั้งบริษัท คล้ายๆแผนกขายยามาอีกแผนกหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งส่งทั่วประเทศ
อืมคือถ้าเกิดเรียกได้ว่าใคร
นี่
คือคัด ตำรับยาที่สำหรับ
ครับ ได้ผลมาแล้ว
ใช้ได้ผลมาแล้ว แล้วก็ทุกคนเนี่ยเวลาเออไม่สบายโรคนี้
ใช้มาแล้ว
กินแล้วหาย
ใช้อย่างนี้ต้องได้ผลเพราะยาทุกอย่างต้องเก็บสถิติฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไม่ใช่เราเรารักษาคนหนึ่งหายเราก็เชื่อได้นะเราต้องค่ายาขนาดนี้เรารักษาปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องเราต้องรักษาคนเป็นพันๆ
ค่ะ
และส่วนมาก เราให้แค่ไปเนี่ยต้องไม่ผิดหวัง
อืม
ใช้พันคนเนี่ยเราต้องได้ถึง เก้าร้อยคนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นั่นแหละคือยาดี
ค่ะ
แต่
หมอเสงเองตอนนี้ยังแมะอยู่ไหมคะ
ยังแม่อยู่แต่ว่าไม่ไม่ได้รักษาโดยตรงนะ
ค่ะ
ก็ทำยาขายแต่ก็
อ๋อแสดงว่าต้องเรียนถ้าเกิดจะเป็นหมอสมุนไพรทั้งไทยจีนเองเนี่ยก็ต้องแมะเป็นด้วยไงนะคะ
โอ้ เรียนยากครับมันประสบการณ์มันต้อง
ยาก
คนจีนเนี่ยนอกจากแมะเขาจะดูนะดูสีเลือดดูลิ้นดูปากดูราศี
ค่ะ ดูราศีด้วย
ราศีว่ามันเป็น มันจะผ่องไหมซีดไหมอะไร
เป็นเป็นราศีหนูเป็นไงบ้างคะหมอเสงคะ
การคนสวยกัน
<laughs>
ครับ
อ๋อก็คือดูหลายอย่าง อย่างนี้แสดงว่ากว่าที่ตัวหมอเสงเองจะมาเป็นหมอสมุนไพรไทยจีน
ครับ
ที่รักษาผู้ป่วยเองก็ต้อง เอ่อสั่งสมวันเวลาของการเรียนรู้ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับครับครับ
นานไหมคะกว่าที่จะได้เป็นหมอเสงอ๋อ
หลายสิบปี สิบปีแรกไม่เก่ง
ค่ะ
สิบปีหลังพอไปได้
อืม
อีกสิบปีหลังเนี่ยเรียกว่าเริ่ม
ชำนาญแล้ว
แต่หลังจากสี่สี่สิบปีมาเนี่ยหลังจากเป็นหมอมาสี่สิบปีเนี่ยต้องบอกว่าชำนาญมาก
ค่ะ อืม
รู้เลยว่าคนไข้มาคนนี้หายไม่หาย
ค่ะ
รู้เลยว่าจะดีขึ้นไม่ดีขึ้น
อืม
หรือหรือตรวจปุ๊บจะรู้ว่าเขาเป็นโรคอะไรจะใช้ยาอะไรให้เหมาะเขา
ค่ะ ค่ะ
นี่จะรู้เมื่อหลังจาก การเป็นหมอมาสี่สิบปี สี่สิบปี
ไม่เหมือนนักเรียนแพทย์แผนปัจจุบันนะ
เรื่อง
ก็คือเรียนหกปีแล้วก็จบมาจ่ายสั่งยาได้
หมอ หมออย่างเงี้ยหมอ หมอแผนปัจจุบันหรือหมอหมอจีนกันมันต้องมีการบทฝึกฝึกหัด
ค่ะ ค่ะ
อย่างผมเรียนต้องฝึกจากคุณพ่อเป็นแบบเรียนแบบพ่อเขาจะรักษาให้ดูเราตามอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และนอกนั้นเราจะเก่งกับพ่อไว้อยู่ที่เราดัดแปลง
ค่ะ
อย่างหมอแผนปัจจุบันเรียนเหมือนกันเขาต้องเป็นหมอฝึกหัด
ใช่ เป็นหลักสูตร
เขาก็ตามอาจารย์เข้าไปรักษาโรคเป็นตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นหมอแผน แผนแผนโบราณปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ที่เป็นตัวอย่างไม่มีเพราะฉะนั้นการจะเป็นหมอ
ค่ะ
แผนโบราณให้เก่งปัจจุบันยากไม่มีไม่มีทาง
อืม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ย หลายๆคนบอกว่าเรียกหมอเสงมาตั้งนาน
อ่ะ
สี่สิบกว่าปีเรียกหมอเสงมาตั้งนานหลายท่านบอกว่า
ครับอ่ะ
เอ๊ะ จริง ๆ แล้วตัวคุณหมอเสงเองเนี่ยก็ต้อง ไปมีการไปสอบใบประกอบโรคเสียงอยู่เหมือนกัน
อ๋อมีมีมีพร้อมฮะ
ใช่ไหมคะ
มีพร้อม
อันนี้ขั้นตอนเป็นยังไงคะ
ทั้งทั้งเภสัชทั้งแพทย์แผนก็ คือสอบของกระทรวงสุขอ่านหนังสืออย่างเดียว
โอ้โหค่ะ
แล้วก็สอบได้ไม่ยากเพราะหนังสือมันสองเล่ม
ค่ะ
ใครไปเรียนใครไปสอบเดี๋ยวก็ได้
อืม
แต่ว่าจะเก่งไม่เก่งนี่สิ
นี่
ไอ้ที่ประสบการณ์นี่นะครับอีกเรื่องหนึ่ง
สี่สิบปี
สี่สิบปี
สี่สิบ ปีมาแล้วนะคะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนคุณผู้ชมเองนะคะ
ครับครับครับ
ที่ได้มีประสบการณ์นะคะ ได้ดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ จากสมุนไพรตำรับยาของหมอเสงก็คงจะการันตีได้นะคะ ถึงความน่าเชื่อถือตรงนี้นะคะ และแน่นอนค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่นุ้ยยังไม่ได้ถามคุณหมอเสงเลยก็คือสำนักงานใหญ่นี้แล้วก็การที่เดินเข้ามานะคะ สู่ธุรกิจสายตรงนะคะของหมอเสงการดำเนินการจะเป็นอย่างไรแหม น่าเสียดายค่ะหมอเสงคะ
ครับ
เวลาหมดแล้วอ่ะ
ครับ
ต้องติดตามครั้งต่อไปนะคะ เดี๋ยวนุ้ยยังจะอยู่กับคุณหมอเสงนะคะเอาละค่ะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจนะคะ ในผลิตภัณฑ์ของหมอเสงนะคะ สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ call center ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด แปด ย้ำอีกครั้งค่ะ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด แปด นะคะ เราสามารถสุขภาพดีได้
ครับ
ด้วยสมุนไพรไทยจีนนะคะ ที่เป็นตำรับเฉพาะของหมอเสงเลยละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณหมอเสงมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการนารีบิวตี้ได้ใหม่โอกาสหน้านะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะก็เป็นความรู้ดีๆเกี่ยวกับสมุนไพรไทยนะคะ ต้องติดตามให้ได้คราวหน้าเนี่ยน้องนุ้ยก็ยังมีเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากอีกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เวลาของนารีบิวตี้หมดลงแล้วค่ะ กลับมาติดตามเราได้ใหม่วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ